จริงไหมที่อาชีพนายหน้าอสังหาสามารถรอดพ้นได้ในทุกวิกฤต ปัจจุบันนะครับสถานการณ์กลางปี สองพันยี่สิบสี่ หลายคนคงกำลังเจอกับสถานการณ์ที่รู้สึกว่าอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยค่อนข้างฝืดถูกไหมแล้วก็ขายยากรวมถึงแบบ Comment จากนายหน้าอสังหาต่างๆ หรือในข่าวแวดวงธุรกิจเนี่ยเพราะเราจะรู้สึกว่าความต้องการซื้อเนี่ย drop ลงนะครับแล้วก็น่าจะส่งผลกระทบกับอาชีพนายหน้าอสังหานะครับเพราะว่าหลายๆคนที่จะเจอเนี่ยก็จะเจอในรูปแบบแบบขายยาก แล้วก็คนตัดสินใจซื้อยาก แต่เอาจริงๆอ่ะต้องบอกอย่างนี้เชื่อไหมว่าช่วงเนี้ยจริง ๆ เป็นช่วงที่หลาย ๆ บริษัทนะขายดี ยิ่งนายหน้าอสังหาเนี่ยไม่ค่อยได้มีปัญหาเพราะอย่างนี้ครับตลาดขึ้นตลาดลงเนี่ยให้ทุกคนนึกภาพเหมือนคลื่นน้ำถ้าเกิดว่าตลาดมันขึ้นเนี่ยน้ำก็คือเหมือนขึ้นสูงถูกไหมตลาดลงน้ำมันก็เหมือนต่ำถูกปะนายหน้าเนี่ย feeling เราเหมือนกับห่วงยางที่อยู่บนน้ำถามว่าวันนี้ต่อให้ตลาดมันจะ down อะห่วงยางมันจมน้ำไหมไม่จมถูกปะโอเค มันก็แค่ลอยอยู่ในระดับน้ำที่มันต่ำแล้ววันนี้ถ้าตลาดมันสูงห่วงยางมันจมน้ำไหมไม่มันก็ลอยขึ้นไปตามถูกปะนั่นแหละนายหน้าอสังหามันเหมือนตรงนั้น มันขายได้ในทุกวิกฤตอสังหาริมทรัพย์เป็นปัจจัยสี่แค่อยู่ที่ว่าเราสามารถเข้าใจกลุ่มลูกค้าที่มาซื้อของเราได้จริงๆไหมแล้วก็ที่บอกตลาดช่วงนี้นะ ผมการันตีให้เลยจาก stat ของบริษัทเราเนี่ยช่วงนี้มีความต้องการซื้อสูง แล้วก็จริงๆยอดขายดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจกันว่าในช่วงนี้สำหรับคนที่เจอวิกฤตนะเราต้องเข้าใจอะไรบ้าง เราต้องเข้าใจ point ไหนบ้าง เพื่อที่เราจะได้สามารถรอดในวิกฤตแบบนี้ได้นะครับ อย่างแรกอย่างนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของการที่นายหน้าอสังหาไม่มี barrier of entry คืออะไรนายหน้าอสังหาในประเทศเราเนี่ยใครจะเป็นก็ได้ มันเลยเกิดการจอยเข้ามากระโดดเข้ามาเข้าร่วมวงการนี้เยอะมากๆ เพราะอย่าลืมนะว่านี่เป็นหนึ่งในอาชีพที่ถูกโปรโมทในด้านที่ว่าทำรายได้สูง ประเด็นก็คือพอมันไม่มีใบ cert นะครับแล้วก็บวกกับบางทีไม่ต้องมีสังกัดก็ได้ทำได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็เลยกลายเป็นทะเลแดงเดือดมากๆสำหรับอาชีพนี้เพราะว่าใครจะโดดเข้ามาจอยก็ได้มันก็ดูแย่งกันเต็มไปหมดถูกปะคุณภาพในการทำงานไม่มีการควบคุมนะครับมันก็จะมีทั้งมือโปร มือไม่โปร มีสังกัดไม่มีสังกัดเยอะแยะไปหมด ซึ่งนี่แหละจุดที่ผมจะสื่อคือ ยิ่งมีคนโดดมาจอยเยอะเท่าไหร่ และยิ่งมีมือสมัครเล่นเยอะเท่าไหร่ คนที่เป็นมืออาชีพจริง ๆ และคนที่สามารถสร้าง standard มาตรฐานได้จริง ๆ จะยิ่งโผล่เท่านั้น ในมุมลูกค้าลูกค้าก็จะโอ้โหมีตัวเลือกนายหน้าให้คุยเยอะไปหมดอะประเด็นคือถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะเลือกคุยกับใครอะเลือกคุยกับคนที่ดูมีความน่าเชื่อถือที่ดีกว่าไหมเราจะเลือกคุยกับคนที่แต่งตัวได้ดีกว่าไหมมีประสบการณ์สูงกว่าไหมดูทำงานเก่ง ดูเป็นแบบตัวจริงให้เราได้ดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นการที่ขายไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าโอ้ขายไม่ได้เพราะว่าโอ้ตลาดไม่ดี สู้ราคาคนอื่นไม่ได้ ไม่สามารถเข้าถึงทรัพย์ได้เยอะอะไรแบบนี้มันเป็นปัจจัยภายนอก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาเข้าใจปัจจัยภายใน ซึ่งเกี่ยวกับตัวเราเองก่อนว่าเราอยู่ position ไหนในตลาด มันก็จะทำให้เราสามารถรอดได้ เพราะอันนี้ผมกล้าพูดในจุดที่เราอยู่ในวงการนี้ ทั้งเราเป็นนายหน้าอสังหา เราเป็นนักลงทุนและเป็นนักพัฒนาอสังหาด้วยเนี่ยนี่เป็นตลาดที่ไปได้แน่ๆครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่หนักกว่าโควิดอย่างแน่นอนช่วงนี้จริงๆเป็นช่วงที่โอเค ความต้องการซื้อมีแค่ เราพร้อมสำหรับผู้ซื้อหรือเปล่า ข้อต่อมาครับพอเราเข้าใจเรื่องตลาดเข้าใจเรื่องทะเลแดงเดือด เข้าใจเรื่องของ position ต่างๆ แล้วคราวนี้สิ่งที่สำคัญมากๆในการจะขายอสังหาริมทรัพย์ยิ่งในช่วงวิกฤตก็คือเรื่องของทักษะการขายทักษะการเข้าใจตลาดนี่แหละคือในช่วงที่ตลาดมันดีบางที skill เราไม่ต้องดีมาก ความรู้ในการลงทุนเราไม่ต้องดีมากนะครับเราก็รอดได้ประเด็นคือในช่วงที่ตลาดมันไม่ดี นี่แหละมันจะมาวัดคนที่รอดจริงๆที่คือทุกวันนี้โหทักษะในการจะสำเร็จในเส้นทางอาชีพนายหน้าอสังหาจริง ๆ มีค่อนข้างหลายทักษะนะเอาง่ายๆถ้าเป็นนายหน้าอสังหาเนาะถ้าเราไม่รู้เรื่องการขายขายไม่เก่งเนี่ยก็ยากแหละถูกว่าถ้าไม่เข้าใจในมุมการลงทุนก็ยากเข้าไปอีก เพราะว่าถ้าเราเข้าใจการลงทุนเราก็จะสามารถคุยกับกลุ่มลูกค้าที่สูงขึ้นไปได้อีกนะครับหรือในมุมนักลงทุนเองเช่นเดียวกัน ถ้าเรายิ่งมีความรู้ในการลงทุนเก่งเท่าไหร่มองอนาคตได้เฉียบเท่าไหร่อ่านทำเลได้ขาดเท่าไหร่นั่นก็เป็นจุดที่ทำให้เราได้เปรียบคนอื่นในตลาดอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูว่าถ้าสำหรับนายหน้าอสังหาที่บอกจะรอดได้ทุกวิกฤตจริงๆ เราต้องมีทักษะอะไรบ้างหนึ่งทักษะในเรื่องการเข้าใจลูกค้า นายหน้าอสังหาหลายคนจะชอบคิดว่าโอเค แค่มีบ้านเอามาประกาศขายจบ คือได้ในภาพสวยๆ ตลาดดีๆ มันก็ใช่อะบางทีมันอาจจะแค่นั้นนะ แต่ช่วงที่มีการแข่งขันสูงจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องมองวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าให้เป็นว่าบ้านหลังเนี้ยใครจะเป็นคนซื้อไอสิ่งที่เราจะมีใครจะซื้อได้ เราจะได้สามารถทำการตลาดได้อย่างถูกจุด รวมถึง skill การพูดคุยนะครับการขายอ่ะที่บอกการโน้มน้าวลูกค้า การปิดการขายให้เป็น การวิเคราะห์ตลาดอ่านให้ออกว่าต้องตั้งราคายังไงให้ขายได้ดี ผมรู้สึกว่าจริงๆ นี่เป็นหนึ่งในอาชีพที่คุณต้องพัฒนาทักษะตลอดเวลา เพราะว่าโหโลกมันไปไวมากเนาะโลกมันไปไวมาก ซึ่งทักษะต่างๆ มันก็งอกขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดสำคัญ ถ้าอยากจะ success ในทุกวิกฤตนะมันพัฒนาทักษะของตัวเองอยู่สม่ำเสมอครับแล้วเราจะสามารถทันโลกได้ทัน ข้อต่อมาครับคือเรื่องของการทำการตลาดให้ถูกนะครับ skill การขายสำคัญไหมสำคัญมาก แต่ว่าเรื่องของการเข้าถึงลูกค้าอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งในยุคนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าทำ marketing เนี่ยจริง ๆ ออนไลน์มาแรงมาก เดี๋ยวนี้คนจะดูบ้านก็ต้องดูออนไลน์หาข้อมูลในออนไลน์ ก่อนที่เขาจะเอาตัวลงมาถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังทำออนไลน์ไม่เป็นหรือไม่เก่งเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมีปัญหา เราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้าที่จะซื้อของของเราอ่ะเขาเป็นใครหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับและเขามักจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหน ลูกค้าแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทก็จะอยู่ในแต่ละแพลตฟอร์มไม่เหมือนกัน ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีการทำการตลาดที่ไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกันถูกไหมไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook Instagram TikTok เนี่ยมาแรงมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำการตลาดให้น่าสนใจเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเราได้ถูก แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือของตัวเราให้ลูกค้ามั่นใจ อันเนี้ยสำคัญสุดๆ ไปเลยในการทำการตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นยุคนี้นะครับการทำการตลาดออนไลน์ถ้าใครยังทำไม่เป็นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องทำออนไลน์ให้เป็นเราจะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ข้อสุดท้ายครับคือเราต้องรู้จักปรับตัวกับตลาดในแต่ละช่วงนะครับในแต่ละช่วงเนี่ยไม่มี ตลาดช่วงไหนที่จะอยู่แบบนั้นแล้วอยู่เสมอไป โลกมันเปลี่ยนตลอดเวลา เทรนด์มันเปลี่ยนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำ marketing ทำอะไรก็ทำแบบเนี้ยแล้วก็จะทำไปอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีอ่ะโอ้โห อันนี้แหละจะมีปัญหา เราต้องรู้จักปรับตัวให้ทันตามตลาดนะครับ แล้วก็ต่อให้วิกฤตจะมาจริง ๆ แล้วนะ ทุกวิกฤตมีโอกาส เอางี้เราจะเห็นว่าในทุกวิกฤตมันจะมีคน success และรวยขึ้นมาแบบโดดๆเลยถูกปะความแตกต่างก็คือมองให้ออกว่าในวิกฤตนั้นโอกาสคืออะไร เอาง่ายๆคนที่จะ success ได้ก็คือคนที่สามารถแก้ปัญหาได้ ยิ่งในช่วงวิกฤตเนี่ยเท่ากับปัญหามันเยอะขึ้นปะปัญหามันเยอะขึ้น ถ้าปัญหามันเยอะขึ้นแปลว่าจริง ๆ มันมีปัญหาให้แก้เยอะขึ้น ถ้ามันมีปัญหาให้แก้เยอะขึ้นเท่ากับว่าจริง ๆ เราสามารถทำเงินได้เยอะขึ้นเช่นเดียวกันด้วยนะ ขึ้นอยู่กับเราจะมองเห็นและเราจะพร้อมปรับตัวหรือเปล่า เพราะผมรู้สึกว่าบางคนน่ะติดกับการที่ไม่พร้อมในการปรับตัว บางทีเราเห็นอยู่แล้วด้วยนะว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำอ่ะเป็นสิ่งที่ถูก และเป็นสิ่งที่เราน่าจะรอด แต่เราไม่ทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนไอ้นี่น่าเสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักปรับตัวให้ถูก เราต้องเข้าใจตลาดอะโอเคในช่วงนี้ถ้าคนกลุ่มเดิมซื้อไม่ได้ งั้นจริง ๆ คนมันก็ต้องอยู่ถูกไหมอสังหาเป็นเครื่องมือการทำเงินเครื่องหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นมันยังมีกลุ่มลูกค้าที่ซื้อได้อยู่หรือเปล่า งั้นเราต้องศึกษาตลาดว่างั้นกลุ่มไหนไปได้ กลุ่มไหนที่ตัวเราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ ลูกค้าเราอาจจะ change หน้าตาไปก็ได้ ผมยกตัวอย่างนะ สมมุติอย่างในตอนโควิดแรงๆเงี้ยอ่ะถ้า end user เลยหรือในตลาดที่แบบคนตกงานกันเยอะๆมีปัญหาถูกปะแต่ในขณะเดียวกันช่วงนั้นก็เป็นตลาดที่นักลงทุนสนใจอสังหาเยอะ เพราะนั่นเป็นช่วงที่เขารอในการเข้าซื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับตัวตามตลาดได้ถูก เราแกะออกว่าลูกค้าเราจะเป็นใคร แล้วเราสามารถปรับ channel การสื่อสารปรับ channel marketing ของเราไปรองรับลูกค้ากลุ่มนั้นๆ มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถพลิกวิกฤตเข้ามาเป็นโอกาสได้ ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าวิกฤตไหนก็แล้วแต่เนี่ยปัญหามันเยอะแหละในวิกฤตต่างๆแล้วแต่ว่าถ้าเรามีความ expert มากพอ ถ้าเรามีมุมมองในการแก้ปัญหาและมองเห็นปัญหาที่มากพอ ถ้าเรามีความสามารถในการปรับจูนหรือในการเปลี่ยนแปลงได้มากพอ จริง ๆ แล้วตัวเราสามารถรอดพ้นทุกวิกฤตได้ด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมเน้นเรื่องความ expert มากๆนะครับ ความเข้าใจลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นความ expert ในการขายต่างๆ ในแง่ของการจะมาทำงานเป็นที่ปรึกษาอสังหา เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจอาชีพนี้อยู่นะครับ หรือใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปพัฒนานู่นนี่ได้ยังไงเนาะจริงๆข่าวดีมากๆ คือตอนนี้ Home Real Estate ของเรานะครับกำลังเปิดรับสมัครตำแหน่งที่ปรึกษาอสังหาอยู่นะครับใครที่สนใจเนาะอยากมีทีมนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราอยากจะพัฒนาตัวเองพัฒนาวงการอสังหาไปพร้อมกับเราสามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับแล้วส่วนคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ